สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดยอดติดตามมาล่าสุดเอ๋มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์จากกรณีที่เอ๋มิราอดีตภรรยาของไพบูลย์แสงเดือนผู้จัดการและสามีของกระต่าย พรรณนิภาได้ออกมาแฉถึงอดีตสามีในรายการโหนกระแสถึงเรื่องราวที่ผ่านมาตลอดสามปีที่ตนเองต้องอดทนกับคำครหาที่อดีตสามีบอกว่าตนเองนั้นมีชู้จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายล่าสุดต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านเอ๋มิราได้ไปออกรายการโหนกระแสเจ้าตัวก็มีแฟนคลับเข้ามาเพียบมีชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายอีกทั้งยังมีผู้ติดตามพุ่งขึ้นในวันเดียวถึง หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ผู้ติดตามภายในเวลาเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ไปออกรายการโหนกระแสท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ